สะพริสะเพา เอาเลยอีหนู
ฉัน นางสาวนรินทร์มิสแกรนด์ชลบุรี
โอเค
งั้น
คนสวยคนต่อไปลูกคนสวยคนต่อไปอีหนู
สวัสดีค่ะ นอสอสายลม มิสแกรนด์ โคราช พอแล้วค่ะ
อีหนูคนต่อไปลูกคนต่อไปอีนมโตมานี่หมอ
โอ้ยจืดไปเลยนะ
พ่อต้นไทรพัก
อย่าเสือกเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันด้วย ดิฉัน นางสาวเรียมมิสแกรนด์กระทกกระทกกระทกชอบช คนกระโทกชอบโดนกระแทกนะคะ
คนต่อไปอีหนูมา
บอกให้รู้
เอาเลยรายงานตัว
สวัสดีจ้า หนูชื่อนางสาวนาลีจ้า มิสแกรนด์จังหวัดเพชรบุรีจ้า
ไม่ชอบ
ตอบอีหนู
อะไรคะ
มึงต่อขามาทำไมลูก
ทำไมล่ะ
หายเตี้ยกว่าเสาไฟฟ้าหน่อยเดียวเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารา มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา
โอเคก็รายงานตัวกันหมดแล้วใช่ไหม
ยัง
ลืมคนสวยได้ยังไงอะ
ตัวเตี้ย
เอา วันนี้ไม่ได้เก็บขยะหรือมึงอะ
ถุงชุดหนูค่ะ
มาแนะนำตัวแนะนำตัว
อ๋อถุงชุด
แหมให้หนูแนะนำตัวก่อนสิ
อ้ำ มาอีหนูมาแนะนำตัวลูกมา
พี่ฟ้า
อะไรคะอุ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวอีนี่ขโมยไม่ได้
เอา
สวัสดีทางขวานะคะ
อ๋อ
สวัสดีทางนี้นะคะ สวัสดีตรงกลางนะคะ หนูมีชื่อว่า นสนรก บิ๊กแกน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวรหมดกรรมกันไปสักที เอาเริ่มลำวงกันแล้วก็แล้วกัน งานของเราก็จะได้
ตลาดไทย สี่มุมเมือง ฟิวเจอร์พาร์ค มิสแกรนด์รังสิ
อีโห
อะไรอะครับ
เกาะกลางมึงน่ะโกนบ้างนะ
อันนี้สาขาย่อยมึงจะดูสาขาใหญ่
ว้าว